สิ่งที่พระพุทธเจ้า เอามาเปิดเผยในยุคที่ท่านตรัสรู้มาเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณะโคดม องค์นี้หรือองค์ไหนก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์พอตรัสรู้ตนเองว่าตนเองเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็จะมีธรรมะที่ท่านมีเองนั่นนะ ที่ท่านเคยบำเพ็ญมาแล้วนะ ขึ้นมาเอง นะแล้วมันก็รู้เองว่ามันลึกซึ้ง และไอ้ที่ก่อนนี้ที่เราจะรู้เราก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้นั่นคืออะไร จะรู้สองอย่างเลย รู้โลกียธรรม โลกียธรรม สูงส่งยังไงก็เข้าใจเท่าที่เรามีบารมีแต่ละฐานะ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ในวัน ที่ท่านตรัสรู้แล้วท่านจะมาเปิดเผยเทศเป็น กันแรกเรียกว่าพระธรรม ธรรมะ จักกับ จัก จะหมุนต่อไปขึ้นไปในกับจักกัปปวัตนะวัตนะจะหมุนละ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านเปิดเผยปั๊บนี่มันก็จะเริ่มเกิดเริ่มหมุน สร้างธรรมะโลกุตตรธรรมขึ้น เป็นศาสนาพุทธ ก็เรียกโดยศัพท์ว่าธรรมจักกัปปวัตนะ นะ ในพระไตรปิฎกเล่ม4ข้อ13ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัส รับสั่งกับพระปัญจวัคคีย์ว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้ อันบรรพชิตไม่ควรเสพ นะ สองอย่างที่สุด ภาษาบาลีว่าอันตา อันตาแปลว่าปลายแปลสองข้าง สุดโต่งสองข้างว่างั้นเถอะ สุดโต่งสองข้างนี้ไม่ควรเสพ ประกอบ ตนด้วยให้พัวพันด้วยกามสุข กามสุขนี่คือไม่ควรเสพดังหนึ่ง ในกามทั้งหลายเป็นธรรมะอันเลว กามนี่เป็นธรรมะอันเลว ฟังดีๆนะ ถ้าผู้ที่มีปัญญาฟังแล้วจะสะดุ้งตายตายตายกามถ้าเข้าใจว่ากามคืออะไรนะ อันเลวเอาเถอะสะดุ้งแม้แต่กามหยาบๆก็ต้องสะดุ้งแล้วล่ะยิ่งกามละเอียดเลยโอ้ คุณไม่ใช่สะดุ้งง่ายๆหรอกเพราะยังไม่รู้ทันเท่าไหร่หรอกกามละเอียด กามหยาบๆนี่แหละสะดุ้งทั้งนั้นนะใครฟังให้ดีๆตั้งใจฟังดีสะดุ้งนะ เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ขออธิบายแทรกตรงนี้ว่ามันเป็นโทษ คำว่าประโยชน์เขาก็แปลเป็นไทยว่าไม่ใช่บาลีมาแปลว่าเป็นประโยชน์กามที่เป็นประโยชน์ก็มาจากคำว่ากามคุณ กามคุณ คุณนี่คือประโยชน์ เป็นประโยชน์ทางกาม แต่ที่จริงมันเป็นกามทีนวะ ไม่เอากามทีนวะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยอนุปุพพิกถาห้า ว่ากามทีนวะเนี่ยคือสวรรค์หรือเสพกามแล้วก็ขึ้นสวรรค์ห่อห่อเนี่ย มันเป็นโทษ กามเทนวะแต่มาหลงว่าเป็นกามคุณห้า มันเป็นกามโทษห้านะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสแล้วก็เกิดสุขอยู่ในใจเนี่ย นะ ประกอบไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยแก่ตน แปลมาจากคำว่าอัตตกิลมัฏฐะ เป็นความลำบาก ไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะเป็นความลำบากไม่ใช่ความน่าชื่นใจ ดูกระภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสายกลาง ฟังอีกปฏิปทาสายกลาง พระบาลีว่ามัชฌิมาปฏิปทารวมกันเป็นคำ ปฏิปทา สายกลางไม่เข้าไปใกล้ ที่สุดสองอย่างนั้น นั่นตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดฟังให้ดีนะหนึ่งดวงตาคือจักษุ ทำญาณให้เกิด นะญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ นะท่านก็ทำของท่านให้เกิดดวงตาเกิดญาณ แล้วก็ ถ้าเกิดญาณเกิด ดวงตาแล้วมันก็จะให้ความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง ก็เป็นความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิปทาสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเป็นความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนั้นเป็นไฉน ปฏิปทาสายกลางนั้นได้แก่อริยมรรค ปฏิปทา ข้อปฏิบัติ ปฏิปทาคือข้อปฏิบัติ ได้แก่อริยมรรคองค์แปดนี้แลคือปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง เขาแปลมาจากความเห็นนะ ความดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่งเลี้ยงชีวิตชอบหนึ่งพยายามชอบหนึ่งระลึกชอบหนึ่ง ตั้งจิตชอบหนึ่ง ข้อปฏิบัติคือมรรคแปดท่านก็ตรัสไปก่อนแล้วได้แก่อริยมรรคองค์แปด นะ คือสัมมาทิฏฐิความเห็น ปัญญาอันเห็นชอบก็คือความทิฏฐิตัวนี้ยังไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงนะ ท่านมาแปลกันว่าปัญญาอันเห็นชอบหรือจะแปลซ้อนก็จะต้องเข้าใจว่าปัญญาในระดับต้น ปัญญาในระดับความเห็นทิฏฐิ สมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ แล้วก็สัมมาสมาธินะแปด ดูกระภิกษุทั้งหลายนี้แหละคือปฏิปทาสายกลางนั้นที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกข์ นะ อันหนึ่ง นะท่านตรัสรู้ท่านก็บอกว่า ท่านตรัสรู้มรรค ทางปฏิบัติทีนี้ท่านก็ขยายขึ้นมาว่า ท่านตรัสรู้ อะไรต่อมานะ ก็คือทุกขอริยสัจ ข้อนี้แลเป็นทุกขอริยสัจคือความเกิดที่เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความประจวบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่นย่อ อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจต่อมาก็สมุทัยหนึ่งทุกขอริยสัจ สองทุกขสมุทัย นะนี่จะสรุปขอสรุปสั้นๆเข้าไปเลยว่าเป็นอริยสัจสี่หนึ่งทุกข์สองสมุทัยแล้วท่านก็ตรัสมันก็ ขยายความนิดหน่อยนะเกิดตัณหา ตัณหาคือสมุทัยทำให้เกิดอีกประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน นะมันก็จะติดเป็นความกำหนัดเป็นกิเลสเนี่ยด้วยเพลิน แล้วก็เป็นความเพลิดเพลิน อารมณ์ มีสามคือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาก็คือตัณหาสามนั่นเอง ต่อมาทุกขนิโรธนะทีนี้อันที่สาม ตัณหานั่นแหละดับ นิโรธก็คือดับ นะนิโรธทุกขนิโรธอริยสัจตัณหานั่นแหละดับเมื่อกี้ตัณหานั่นแหละทำให้เกิดตัณหาเกิด ไม่เหลือ ดับโดยไม่เหลือตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือด้วยมรรค ปฏิบัติด้วยมรรคนี่แหละ นะ มันก็จะเริ่มวิราคะสละคืนปล่อยไปไม่พัวพัน ก็ปฏิบัติมีมรรคมีผลไปตามลำดับ จางคลายไปสละออกสละคืนก็คือปฏินิสักขะแล้วก็ปล่อยวาง นะนิพพิทาวิราคะไปไม่เกี่ยวไม่ข้อง ไม่พัวพัน ทีนี้ข้อต่อมาทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทา มันมีความยาวไปถึงคามินีปฏิปทา คือทาง ปฏิปทาปฏิบัติข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติไปตามลำดับ แล้ว จากความเป็นคามินีจากบุคคลที่เป็นต้นตั้งแต่โสดาสกิทานาคาอรหันต์นี่แหละ จะนิโรธได้เป็นลำดับไป นะปฏิปทาข้อปฏิบัติ ก็จะมีมรรคองค์แปดนี่เอง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ดวงตา คือจักษุ ญาณ ปัญญาวิทยาแสงสว่างแต่ใน พระไตรปิฎกภาษาไทยท่านแปล แต่ที่จริงในพระไตรปิฎกภาษาบาลีท่านบอกว่าวิชา ท่านไม่บอกวิทยาหรอก แต่ว่าท่านแปลกันว่า วิทยา ท่านมาแปลจากคำว่าวิชาของ บาลีในพระไตรปิฎกบาลีว่าวิชาคำนี้ดวงตาก็จักษุญาณก็ญาณปัญญาก็ปัญญาแต่ว่าวิทยานี่ท่านวิทยานี่มันในพระไตรปิฎกบาลีท่านว่าวิชา นะอันนี้ก็ขออธิบายใส่เข้าไปเพราะว่าถ้าใครมีพระไตรปิฎกภาษาไทย นี่อาตมาใช้ฉบับหลวง นะท่านแปลอย่างนั้นก็ขอพูดให้ตรงกัน นะในบาลี จะตรงกันหมดบาลีจะตรงกันหมดแต่พอเป็นภาษาไทยแล้วต่างคนต่างแปลก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่บางอย่าง นะ ดวงตาญาณปัญญาวิชาอาตมาขอแปลวิชานะท่านแปลว่าวิทยาอาตมาขอแก้เป็นวิชาแสงสว่าง แสงสว่างนี่คือภาษาบาลีว่าอาโลกะ อาโลกานะอาโลกะนี่แหละ อาโลกอาโลกนั่นแหละนะ ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา นะอาโลโกอาโลกะแสงสว่างดวงตาจักขุญาณปัญญาวิชาอาโลกอาตมาเคยพูดหลายทีแล้วก็มีคนท้วงว่ามาอยู่ที่ไหนมันอยู่ในพระธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี่เอง นะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม4นี่ชัดๆนะได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วแก่เราทั้งหลายเราไม่เคยฟัง เราไม่เคยฟังมาก่อนถ้าไม่ได้เคยฟังมาจากใคร ท่านตรัสรู้เองท่านรู้เองโดยชอบสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นมา เป็นของตนเองขึ้นมาแล้วก็มาอธิบายขออภัยอาตมาขอแทรก ขอแย้มนิดนึงว่า ไอ้ความรู้ขึ้นมาเองเนี่ย อาตมามี อาตมายังไม่ถึงพระพุทธเจ้านะ แต่อาตมาเอาสิ่งเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านเป็นนี่คือมันเกิดเองอาตมาเป็นสยังอภิญญามีเองมาตั้งแต่ชาติก่อนมาถึงชาตินี้ก็เอาของตนเองขึ้นมาพูด มาบรรยายแล้วมันก็ นั่นแหละก็ได้เกิดเรื่องกันว่าขัดแย้งกับทางหมู่ใหญ่ที่ท่านพากันเสื่อมแล้วมันผิดไปเพราะอาตมาเอาสิ่งถูกขึ้นมาพูด สิ่งผิดทั้งหลาย ที่ของหมู่ใหญ่ มันก็ต้องขัดแย้งอาตมาถึง ถูกเขากระหน่ำย่ำแย่มาเลยตั้งแต่ต้นจนป่านนี้ นะป่านนี้ท่านก็ยัง อาตมาว่าก็ยังเยอะอยู่ยึดถืออาตมาเห็นใจและขออภัยนะอันนี้ต้องพูดนิดหน่อย นะอาตมาก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกท่านจะต้องนำพาอันนี้ไปแล้วก็ถ้าท่านไม่ว่าอาตมาก็ดีแล้ว ถ้าท่านจะส่งเสริมว่าอย่างที่โพธิรักษ์พูดเทศนั่นแหละ ถูกต้องแล้วแหละดีแล้วแหละ นะอย่างนี้ของเราแม้มันจะไม่เหมือนไม่ดีก็เอาตามโพธิรักษ์อะไรกันโอ้โหถ้าเท่านี้แหละทางเถรสมาคมกล่าวนะ อาตมาว่าศาสนาพุทธเราเนี่ย ก็เป็นศาสนาธรรมดาละศาสนาไหนก็ตามผู้ใหญ่ ตามผู้รู้ที่ยอมรับนับถือกันนะมาไม่ว่าศาสนาไหนก็ทั้งนั้นนะ เพราะนั้นมันจะมาเลย อาตมาก็ไปบังคับไม่ได้หรอกแต่เราทำสัจจะนี่ยืนยันสัจจะอย่างเดียวไปเรื่อยๆเพราะดวงตาปัญญาญาณ ดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่แล้วเนาะดังที่เรา ทำทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อน ทุกอริยสัจนี้นั่นแหละควร กำหนดรู้ ล้วนแล้วแต่หนึ่งทุกอริยสัจนี่ก็เป็นสัจจญาณ นะ เป็นสมุทัย นะ ก็เป็นสัจจญาณ นะทุก นิโรธ คือความดับก็เป็นสัจจญาณ นะ เป็นสัจจญาณทั้งนั้นเนี่ย ถ้าผู้ใดยังไม่ได้ปฏิบัติ สิ่งนี้เป็นความจริงเรียกว่าสัจจญาณ พอมาปฏิบัติก็เรียกว่ากิจญาณ นะพอมาปฏิบัติก็เรียกว่ากิจญาณ พอปฏิบัติไปจบกิจ ก็เรียกว่ากัตญาณ นะนี่คือญาณสาม สัจจญาณ กิจญาณ กัตญาณนะนี่ก็อาตมาอธิบายแถม นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านก็บอกว่าท่านได้ทำ สัจจะนี้ให้แจ้งก็คือท่านได้ปฏิบัติมาแล้วอ่ะ กิจคือการกระทำการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นผู้ใด ปฏิบัติได้ ตรงกับสัจจะ แล้วก็บรรลุสัจจะทั้งหมด คือทุกขอริยสัจ สมุทัยอริยสัจนิโรธอริยสัจ นะ ทางปฏิบัติ เพื่อความจบไปถึงนิโรธนั้น นะ ปฏิบัติหมดเกิดญาณปัญญาเป็นกตญาณ ญาณที่รู้ความจบกิจ ได้ปฏิบัติกิจมาจนจบกิจ เป็นกตญาณแล้วก็เป็นอันจบ ญาณทัศนะมี3รอบตัดที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้ ด้วยอาการ12ญาณ3ก็สัจจญาณกิจญาณกตญาณนั่นคือ3แล้วก็มี อาการ12อาการ12ก็คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนิสี ทุกข์ ก็เป็นสัจจะและคุณก็ปฏิบัติให้รู้จักทุกข์ แล้วก็ปฏิบัติจนกระทั่ง เห็นทุกข์ดับ 3กับ4คูณกันก็เป็น12ทั้งสัจจญาณกิจญาณกตญาณ ในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค4อย่างนั้น ต้องจบทั้ง3สัจจะกิจและกตะ ก็ครบ12จึงเรียกว่าญาณ3อาการ12ดูกระภิกษุทั้งหลายญาณปัญญาอันรู้เห็นความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่นี้ มีรอบ3อาการ12อย่างนี้ ยังไม่หมดจดดีแล้วเพียงใด พระเจ้าเองนะตรัสอย่างนี้ถ้าคุณก็เป็นใคร ยังไม่รู้หมดจดเพียงใด หมดจดดีแล้วเพียงใดดูกระภิกษุทั้งหลายเรายังยืนยันไม่ได้ เราไม่รู้หมดจดเพียงเรายังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก เทวดามารพรหม นะในหมู่สัตว์ เทวดาก็ดีก็คือสัตว์มารก็ดีก็คือสัตว์พรหมก็คือสัตว์ เทวดามารพรหมสามอย่างนี้ นะ เทวดา คำว่าเทวะแปลว่าสอง เทวนิยมก็คือเทวะ แล้วเทวนิยมไม่มีปัญญาที่จะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นมาร พระพุทธเจ้าตรัสรู้จนกระทั่งรู้ว่าโอ้โห ที่แท้เราเป็น ลูกกะโลของมาร แล้วหลงว่าเป็นเทวดา หมายความว่าอะไร หมายความว่าเทวดามารมันหลอกให้สุข หลอกให้หลงสุข คนก็ว่าโอ้โหนี่เราสวรรค์ โอ้ดาวดึงส์เหรอ โอ้โหแล้วต้องเสพอย่างนี้แหละตลอดกาลยามาให้นานให้ยาวให้โอ้โหทุกยามทุกเวลาก็ ยามก็คือแปลว่าเวลา ทุกยามทุกเวลาก็ต้องเป็นเทวดาดาวดึงส์งี้เหรอ ทำไม่ได้ทำได้แล้ว ตุสิตาแปลว่าเย็นแปลว่าพัก ไม่เย็นไม่พักติด ด้วยความหลงซับซ้อน ไม่พักดุสิตก็ไม่พัก นอกจากว่าไม่พักแล้วทำอย่างยิ่งเรียกว่านิมมานนรดี เป็นชั้นที่ห้านิมมานนรดี เป็นเรื่องเกหมดทั้งหกเลยตั้งแต่จตุมหาราชิกา ล่า ทั้งสี่ทิศจตุเป็นมหาราชของโลก โลกอะไรโลกียธรรมสุขโลกียธรรมล่า ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้สุข ล่าใหญ่เลยไม่เข้าใจในโลกธรรมไม่เข้าใจในโลกียะ เป็นลาธาตุโลกียะเทวนิยมทั้งหลาย ที่เป็นศาสนาพระเจ้านั้นไม่รู้เรื่องนี้เลย เทวะนี่คือ มาร คือซาตาน ที่ทางศาสนาพระเจ้าเขา ถือว่าเป็นศัตรูใหญ่อะซาตาน จริงๆแล้ว อันเดียวกัน ซาตานกับพระเจ้าอันเดียวกัน แต่พระเจ้า อวิชชา ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมาร แล้วก็หลงคบมารแล้วก็หลงอยู่กับมาร หลงอะไรหลงสุข ที่จริงทุกข์ทุกข์กับสุขอันเดียวกันเพราะงั้นพระเจ้ากับมารอันเดียวกัน พรหม ผู้บริสุทธิ์จากเทวดาบริสุทธิ์จากมาร พรหมคือความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จากเทวดาบริสุทธิ์จากมารโดยเฉพาะคำว่ามารนี่คือทุกข์ คำว่าเทวดานี่คือสุข แล้วก็ไปหลงสุข มารก็หลอกสุขนี่แหละว่าเป็นตัว หลอก ที่แท้เป็นตัวทุกข์ อาตมาก็อธิบายมาหมดว่าสุขทุกข์มันอันเดียวกัน เพราะพระเจ้าท่านอธิบายไว้หมดแล้ว แต่มันเพี้ยนมันเสื่อม อธิบายกันไม่ออก ไม่รู้ความจริง เทวดานี่คือหลง ชัดๆก็คือความโง่คืออวิชชา หลง ไม่รู้มันโง่มันไม่รู้ว่าที่แท้นี่เราเป็นมารแต่เราหลงมารเป็นเทวดา เราหลงว่าเทวดาเนี่ย ที่แท้มันคือมาร แล้วก็หลงว่าตัวเองเป็นเทวดายิ่งใหญ่ ใหญ่ไปตามลำดับหลงยิ่งใหญ่จนกระทั่งสุดท้าย ยิ่งใหญ่สูงสุดก็เป็นเจ้าศาสนาเลย เพราะงั้นเขาไม่รู้ความเป็นพรหมที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราคือธรรมกายเราคือพรหมกาย คือกายบริสุทธิ์ กายสะอาดกายหมดจดกายแทงทะลุรอบ ไม่ติดยึดในความเป็นกายแม้ที่สุดจะมีกายหรือไม่มีกายก็รู้รอบถ้วนได้ พระพุทธเจ้าท่านสรุป ในข้อ17ในพระไตรปิฎกเล่ม4ที่ขออ่านตอนสรุปว่า ครั้นพระผู้มีพระภาค ทรงประกาศธัมมจักกัปปวัตตนะให้เป็นไปแล้ว เหล่าภูมิเทวดา ได้บรรลือเสียงว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกจะปฏิวัติ จะล้มเลิก ล้มล้างจะทำให้หมุนกลับจะปฏิวัติไม่ได้ เทวดาชั้นจตุมหาราชได้ยินเสียงของ พวกภูมิเทวดาแล้ว ก็บรรลือเสียงต่อไป แม้แต่เทวดาก็กลับใจหมด แม้ตั้งแต่จตุมหาราชก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นยามาเทวดาชั้นดุสิตเทวดาชั้นดิมานรดีเทวดาชั้นปรินิมิตวสวัตตี ก็บรรลือเสียงต่อไป นะ เทวดาที่นับถือเนื่องในหมู่พรหม ได้ยินเสียงของพระเทวดาขั้นปรมิตวสวัตตีแล้วก็บรรลือเสียงต่อไปเทวดาอีกทั้งหมดทั้งมวลทีนี้ ได้ยินเสียงของปรนิมิตวสวัตตีบรรลือแล้วช่วยกันบรรลือต่อไป ว่านั่นพระธรรมของพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสีอันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกจะปฏิวัติไม่ได้ ไม่มีใครจะสามารถปฏิวัติของพระพุทธเจ้าได้จะทำให้เปลี่ยนแปลงหรือหันกลับไม่ได้มีแต่จะเดินหน้าไปอย่างเดียว ความจริงนั้นเดินหน้า แต่สมมติสัจจะ มันถอยหลังได้ แต่ปรมัตถสัจจะเดินหน้าถ่ายเดียว ชั่วขณะกาละครั้งครู่หนึ่งนั้น ชั่วขณะกาละครู่หนึ่งนั้นเสียงก็ชอนขึ้น เสียงก็ชอนขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ปั๊บเดียว เสียงนี้ก็ชอนขึ้นไปสู่พรหมโลกด้วยประการฉะนี้แล สำนวนพระไตรปิฎก หมายความว่าพระเจ้าตรัสจบเสียงนี้ดังโลกแตกเลยว่างั้นเถอะ ขึ้นไปทั่วหมดเลยทุกโลกยันพรหมโลกเลย ทั้งหมื่นโลกธาตุไหนได้หวั่นไหวสั่นสะเทือนสะท้าน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้ได้ปรากฏแล้วในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงเปล่งพระอุทานว่าท่านผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอท่านผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเพราะเหตุนั้นคำว่าอัญญาโกณฑัญญะนี้จึงได้เป็นชื่อของท่านพระโกณฑัญญะด้วยประการฉะนี้ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นโลกุตระคือความสุด สองส่วน ความสุดสองอย่าง กามสุขาลิกะกับอัตตกิลมัฏฐะ สองอย่างนี้ เป็นเรื่องที่มนุษย์ควรจะต้องเลิก เป็นเรื่องที่ เลวต่ำอะไรต่างๆทั้งหลายที่ท่านตรัสมานะ เพราะงั้นยังไม่มีใครรู้อันนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้ว ก็เอามาเปิดเผยมันทวนกระแสใจเพราะคนที่ติดในกาม พอไปปฏิบัติธรรมก็ติดใน อัตตา อัตตกิลมัฏฐะเนี่ย โดยการ ทำให้ตนลำบาก ไม่ได้หมายความว่าเลิกอัตตายิ่งทำให้ตัวเองมีอัตตาตกอยู่ในความลำบากหนักหนาสาหัสเข้าไปอีก อัตตกิลมัฏฐะบวกกับกามทั้งสองอย่าง คือเทวนิยมที่ อวิชชามากยิ่ง เทวดานี่คือคำหลอก เทวดาตัวจริงก็คือมารเหมือนทุกสุขกระดาษแผ่นเดียวกัน แต่มารเองโง่ หลงว่าเป็นเทวดา มารถ้ารู้ตัวมารจะเจริญกว่าเทวดา เทวดาไม่รู้ตัวง่ายเท่ามารเพราะมารมันอยู่กับทุกข์ แต่เทวดามันอยู่กับสุข เพราะงั้นคนที่เห็นทุกข์ก่อนนี่แหละเป็นคนเจริญก่อน ทุกข์มันพาให้คนรู้ก่อน สุขมันไม่พาให้คนรู้ก่อนหรอก ท่านถึงตรัสว่าเป็นด้วยพยัญชนะว่าสุขขัลลิกะ คือสุขกับอริกะอริกะแปลว่าเท็จ สุขนี่เป็นความเท็จ เป็นเรื่องหลอก เป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องเก้ ถ้าคนฉลาดมีปัญญาเรียกว่าอริยะจะรู้ว่าทุกข์ต่างหากแล้วมันจริงกว่ามันฉลาดกว่า จะไปโง่งมงายอยู่กับสุขทำไม แต่ทุกข์ก็สามารถเลิกได้ ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระเจ้าท่านตรัสก็คือวิชาจรณะสัมปันโน ให้บรรลุวิชาจรณะ เพราะวิชาจรณะสมบัติ เรียกเต็มๆว่าวิชาจรณะสมบัติ นี่แหละคือทรัพย์อันยิ่งสมบัติหรือทรัพย์อันยิ่ง ปันโนแปลว่าบรรลุผู้บรรลุ ปฏิบัติให้บรรลุ ด้วย จรณะ15มีวิชา8โดยเฉพาะอปันนกะ ปฏิปทานั่นแหละปฏิปทาข้อปฏิบัติ ไม่ใช่กามสุขาลิกะ ไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐะ ที่เป็นสุดโต่งของข้อปฏิบัติสองอย่าง ข้อปฏิบัติที่จะให้บรรลุมัชฌิมา บรรลุความเป็นกลางๆไม่ตรงไปทางกามไม่ตรงไปทางอัตตะ แต่เรารู้ทั้งอัตตา รู้ทั้งกาม กามมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งร่วมกับข้างนอก อัตตาคือเข้าไปข้างใน